สวัสดีค่ะเพื่อนสมาชิก วันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะคะป้าหมูก็ยังจะอยู่ในหมวดของคอมบูชานะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 15 แล้วนะคะ EP นี้ป้าหมูจะมาพาทำชาอัญชันตะไคร้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง นี่นะคะป้าหมูใช้ตะไคร้แบบนี้นะคะ ประมาณสัก4หัวนะคะ แล้วก็ดอกอัญชันแห้งนะคะ ใครมีดอกอัญชันสดก็ใช้ได้นะคะ แต่ว่าป้าหมูมีเป็นอัญชันแห้งนะคะป้าหมูใช้ 20 กรัมนะคะ วันนี้ เพื่อนๆทราบไหมคะว่าตะไคร้มีประโยชน์นะคะ ช่วยขับลมในกระเพาะอาหารนะคะ ดอกอัญชันก็สรรพคุณมากเลยนะคะ เพื่อนๆ บำรุงสายตานะคะ ลดน้ำตาลในเลือดนะคะ เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานนะคะ ขับปัสสาวะและเป็นยาระบายอ่อนๆด้วยนะคะ เพื่อนๆ มีสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ช่วยต่อต้านโรคมะเร็ง ชะลอวัยและลดริ้วรอยด้วยนะคะเพื่อนๆสองตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรไทยนะคะ ที่หาง่ายในบ้านเรานะคะ เพื่อนๆสามารถนำมาใช้ให้เกิดประโยชน์ได้หลายทางเลยนะคะ วันนี้ป้าหมูก็จะมาพาทำชาอัญชันตะไคร้นะคะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะ รับรองนะคะ ความอร่อยป้าหมูการันตีเลยนะคะ เพื่อนๆต้องลองทำนะคะ เพราะว่าป้าหมูใช้สูตรนี้นะคะ มาบ่อยมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำเลยนะคะ วันนี้ป้าหมูใช้น้ำ2 ลิตรนะคะ เราจะแบ่งน้ำมาต้มอัญชัน 500 ml นะคะเพื่อนๆ ป้าหมูใช้ตะไคร้ประมาณ4หัวนะคะ แล้วก็จะทุบให้บุบๆแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปต้มก่อนนะคะ เพราะว่าเราต้องการให้มีกลิ่นตะไคร้ให้หอมๆโดดเด่นนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะเพื่อนๆต้มไฟอ่อนประมาณ10 นาทีนะคะ เพื่อนๆต้มจนน้ำเปลี่ยนสีเป็นสีเขียวอ่อนๆแบบนี้นะคะ เพื่อนๆใช้เวลาประมาณ10 นาทีนะ เพราะว่าเราต้องการกลิ่นตะไคร้ให้ขึ้นมานะคะ พอต้มไป10 นาทีนะคะ เพื่อนๆใช้ไฟอ่อนนะ ป้าหมูก็จะใส่ดอกอัญชันลงไปนะคะ ต้มต่ออีกประมาณ5 นาทีเท่านั้นนะวันนี้ป้าหมูใช้น้ำตาลทรายแดงนะคะ แค่200 กรัมเท่านั้นนะคะ ใส่ลงไปเลยนะ นี่นะคะป้าหมูก็ต้มต่ออีก5 นาทีนะคะ ให้เราเอาสีของดอกอัญชันออกมาให้ได้มากที่สุดนะคะ แล้วก็น้ำตาลก็ละลายแล้วนะป้าหมูก็จะปิดเตาเลยนะ อันนี้ก็คือน้ำสะอาดที่ป้าหมูเตรียมไว้นะคะ2ลิตรนะแล้วเราแบ่งไปต้มน้ำอัญชัน แยกตั้งหากนะคะ500 ml นะป้าหมูต้ม อัญชันเสร็จเรียบร้อยนะคะป้าหมูก็จะมากรองในน้ำสะอาดเลยนะ ค่ะกรองเสร็จเรียบร้อยเห็นไหมคะเพื่อนๆก็เอามาคนในน้ำอุณหภูมิปกติแบบนี้นะคะเพื่อนๆก็จะได้ ชาอัญชันตะไคร้ที่พร้อมใช้งานเลยนะไม่ต้องเสียเวลารอให้น้ำอุ่นนะคะไม่ต้องเสียเวลารอให้ น้ำที่เราต้มเย็นเลยนะคะแค่นี้เราก็ใช้งานได้แล้ว สีสวยมากเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหม นะคะเพียงเท่านี้นะคะเพื่อนๆก็พร้อมที่จะเอาชาอัญชันตะไคร้ไปใช้งานใน F1 หรือ F2 ได้เลยนะคะสูตรนี้นะคะไม่เพียงแต่เอาไปทำ F1 หรือ F2 นะคะเพื่อนๆแค่เพื่อนๆนะคะตักใส่น้ำแข็งแบบนี้นะคะดื่มเป็นน้ำสมุนไพรนะคะ ก็อร่อยชื่นใจมากแล้วค่ะสูตรนี้นะคะป้าหมูทำนะคะบ่อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆดูนะคะถ้า เพื่อนๆ ดื่มเป็นน้ำสมุนไพรนะคะเราก็สามารถที่จะเติมน้ำมะนาวนะคะลงไปนะคะ เห็นไหมคะ เขาก็จะเปลี่ยนเป็นสีม่วงทันทีเลยนะคะเพื่อนๆ ดื่มชื่นใจด้วยนะคะ ค่ะ EP ที่15นี้นะคะการต้ม ชาอัญชันตะไคร้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะป้าหมูก็บอกเทคนิคไปหมดทุกอย่างแล้วนะเพื่อนๆก็ลองนำไปทำตามดูนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยนะ กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้นะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในครั้งหน้านะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ